สวัสดีครับ นายแว่น Channel ช่องของนายแว่น วันนี้ก็อยู่ที่สถานีสนามไชยนะครับ วันนี้จะมาพาเดินชมสถานีกันให้ทั่วๆเลย หลังจากที่ใช้มาก็นานพอสมควรแล้ว ก็ยังไม่ได้เดินชมสถานีให้ทั่วๆเลยครับ ส่วนนี้ก็เป็นป้ายสถานีนะครับ สนามไชย BL 31ส่วนข้างๆกันก็จะเป็น ป้ายแสดงช่องทางออกของสถานีสนามไชยนะครับ มีทั้งหมด 5 ช่องทาง เดี๋ยวเราก็มาชมกันไปให้ทั่วนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินชมด้วย ที่เห็นตรงหน้าก็จะมีลิฟต์โดยสารอยู่1ตัวนะครับ ส่วนชั้นนี้เป็นชั้นชานชาลานะครับ จะมีชานชาลาอยู่2ฝั่งด้วยกัน ชานชาลาที่1กับที่2นะครับ อยู่ชั้นเดียวกัน ก็นับเป็นชั้นที่1นะครับ เราจะนับ ไล่ขึ้นไปยังชั้นบนเลยว่าจะมีกี่ชั้นของสถานีสนามไชย ส่วนนี้จะเป็นชานชาลาที่1นะครับ ส่วนด้านนี้จะเป็นทางขึ้นบันไดเลื่อนนะครับ ออกที่3 4 5 ได้ ก็จะมีอยู่ทั้ง2ฝั่งนะครับ 2ด้านของสถานีสนามไชย ก็จะมีป้ายบอกชานชาลาอยู่ทั้ง2ฝั่งนะครับ อย่างที่เห็นในภาพ อันนี้เรามาดูของชานชาลาที่1ก่อนนะครับ ไปท่าพระบางหว้าภาษีเจริญ สถานีสุดท้ายไปทางหลัก2นะครับ ที่ชานชาลาที่1ตอนนี้เราก็อยู่ที่สถานีสนามไชยนะครับ BL 31 ตามนี้เลย ก็จะไล่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ไปทางเส้นเพชรเกษมไปยังหลัก2ได้ ซึ่งจะเป็นช่วงนี้จะเป็นลอยฟ้านะครับ ตั้งแต่สถานี ท่าพระเป็นต้นไป งั้นก็มาดูชานชาลาที่2นะครับ ฝั่งด้านชานชาลาที่2กัน ไปวัดมังกรศรีลมสุขุมวิทไปทางสถานีท่าพระนะครับ เป็นสถานีต้นทางสถานีที่1ตอนนี้เราก็อยู่ที่สถานีสนามไชยนะครับ เราก็จะนั่งย้อน ขึ้นไปนะครับ ไปยังสถานีท่าพระ เราจะเริ่มจากต้นปลายทางนะครับ คือสถานีหลัก2 BL 38นะครับ วิ่งย้อนขึ้นไป ยังสถานีท่าพระเป็นสถานีที่1
เดี๋ยวเราก็ขึ้นไปชั้นต่อไปเลยนะครับ
เดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปชั้นต่อไปนะครับ ชั้นนี้คือชั้นที่2นะครับ จะเป็นลักษณะเหมือนชั้นลอยครับ
ซึ่งชั้นนี้จะเป็นชั้นที่2 นะครับ
จะเป็นเหมือนกันทั้งสองฝั่ง
หรือว่าเป็นชั้นลอยฮะก็จะเป็นแบบนี้ทั้งสองฝั่งนะครับสองทางขึ้นลงของรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินสถานีสนามชัยนะครับ
ทางขึ้น ก็จะมีทั้งทางขึ้นและทางลงครับ ด้านหน้าที่เห็นก็จะเป็นทางลงยังชั้นชานชาลา
อันนี้ก็จะเป็นทางลงนะก็จะ มีทางบันไดเลื่อนขึ้นไป 2 ช่วงนะฮะของสายสีน้ำเงินของสถานีสนามไชย
ต่อไปแล้วเราก็จะขึ้นไปที่ชั้นที่ 3 นะครับ
อันนี้เป็นชั้นที่2นะครับ เป็นชั้นลอยต่อไปก็เป็นชั้นที่3นะครับ ขึ้นไป ก็จะเป็น ก็จะมีการจัดตกแต่งเหมือนกับ
ซึ่งชั้นนี้ก็จะเป็นชั้นจำหน่ายตั๋วซึ่งถือว่าเป็นชั้นที่สวยงามที่สุดของสถานีสนามไชยด้วยการจัดตกแต่ง
พระราชวังใน สมัย โบราณของไทยนะครับ ทาด้วยสีแดง
สถานที่แบบเป็นแบบ
ลาย เป็นลายสีทองสวยงามมาก
พระราชวังในสมัยโบราณครับ สีโทนออกแดงสีทองนะครับ สวยงามมาก หลายท่านก็คงเคยมาเดินชมและเคยมาใช้บริการที่สถานีสนามไชยแล้ว
ชั้นนี้ก็เป็นชั้นที่3 นะครับเป็นชั้น จำหน่ายตั๋วนั่นเอง ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นป้ายของสถานีรถไฟฟ้ามหานครนะครับสายเฉลิมรัชมงคลนะฮะ
ที่เห็นอยู่ข้างหน้านั่นก็คือ ป้ายของรถไฟฟ้ามหานครนะครับสายเฉลิมรัชมงคล
ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเสด็จมาเปิด
ที่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลปัจจุบันนะครับรัชกาลที่ 10 ทรงมาเปิด
ป้ายโครงการของรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ป้ายของสถานีเป็นการเปิดวิ่งเป็นอย่างเป็นทางการนะครับ ของสายสีน้ำเงิน หรือสายเฉลิมรัชมงคล เราก็จะเดินชมโดยรอบๆนะครับของชั้น จำหน่ายตั๋วแห่งนี้
ความสวยงามของ
ด้านบนก็มีการจัด
การจัดตกแต่งภายในสถานีสนามชัยนะครับ
ลวดลายนะเป็นคล้ายวงดาวกระจายครับสวยงามสีทองสลับกับช่องเพดานสีแดงนะครับ
เดี๋ยวเราก็มาดู ช่องทางออกของสถานีสนามชัยก่อนนะครับซึ่งมีทั้งหมดอยู่5ช่องทางนั่นเอง
เดี๋ยวเราก็มาดู ช่องทางออกกันก่อน ทางซ้ายมือก็จะเป็นทางออกที่ 1 กับที่ 2 นะครับไปมิวเซียมสยามและโรงเรียนวัดราชบพิธ
มาดูตามลูกศรนะครับถ้าไปทางซ้ายมือนะครับจะเป็นทางออกที่1 นะครับไปมิวเซียมสยามนะครับ
ส่วนทางขวามือเป็นทางออกที่ 3 4 5 นะครับ
ทางออกที่ 2จะเป็นโรงเรียนวัดราชบพิธ
ไปสถานี ตำรวจพระราชวังปากคลองตลาด และก็
ส่วนทางออกที่ 3 4 5จะออกไปทางปากคลองตลาดนะครับสอนอพระราชวังและท่าเรือราชินี
ท่าเรือราชินีได้ ซึ่งทางที่เราขึ้นมาก็จะเป็นทางออกที่ 3 4 5 ครับ
สามารถเชื่อมกับเรือด่วนเจ้าพระยาได้ได้ที่ 5 ในช่องทางที่5กับบรรยากาศนะครับของชั้นจำหน่ายตั๋วเป็นชั้นที่3นะครับ
อีกฝั่งตรงข้ามหนึ่งก็จะเป็นทางออกที่ 1 กับ 2 ครับ
ของสถานีสนามไชย
เดี๋ยวเราก็มาเดินชมบริเวณชั้นจำหน่ายตั๋วนะครับ
เดี๋ยวเราจะเดินไปชมนิทรรศการครับ
ก็จะดูเงียบเหงาสักหน่อยนะครับ
ช่วง
เพราะว่าเป็นช่วง
เปิดตัวของสายสีน้ำเงินนะครับ
บ่ายๆก็จะไม่ค่อยมีผู้คนมาใช้บริการสักเท่าไหร่
ส่วนฝั่งที่เห็นข้างหน้าก็จะเป็นทางออกอีกทางนะครับของ
ส่วนข้างหน้าที่เห็นก็จะเป็นช่องทางออกที่
ทางช่องทางออกที่ 1กับ 2นะครับ
1กับ 2 นะครับ ไปยังวัดราชบพิธแล้วก็มิวเซียมสยามได้
ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับนิทรรศการนะครับที่
ที่เห็นข้างหน้าก็จะเป็นบอร์ดนิทรรศการนะครับในคราวที่เสด็จมาเปิดรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน
พระสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมาเปิด รถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินครับสายเฉลิมราชมงคล
เดี๋ยวเราก็มาเดินชมกันนะครับ
ก็สามารถมาเดินชมกันได้
เมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายน 2539
เกี่ยวกับความเป็นมาของโครงการรถไฟฟ้ามหานครสายเฉลิมราชมงคลนะครับ
สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามมกุฎราชกุมารทรงเสด็จวางศิลาฤกษ์การก่อสร้างรถไฟฟ้ามหานครสายสีน้ำเงินนะครับ สายเฉลิมรัชมงคลที่สถานีหัวลำโพง โดยเริ่มต้นจากสถานีหัวลำโพงไปยังสถานีรถไฟฟ้าบางซื่อนะครับ ระยะทาง 20 กิโลเมตร จำนวน 18 สถานี เดี๋ยวเราก็มาดูบอร์ดที่ 2กันต่อไปนะครับ
กับ ประวัติความเป็นมาของรถไฟฟ้าสายเฉลิมรัชมงคลนะครับ
บอร์ดนี้ ก็ จะกล่าวถึงวันที่
อันนี้ก็
3 กรกฎาคม 2547 องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและ
ตอนที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 เสด็จเปิด
สมเด็จพระราชินีในรัชกาลที่
โครงการนะครับ ที่ 3 กรกฎาคม 2547
9 นะครับ ก็ทรงเสด็จ ที่สถานีหัวลำโพงเพื่อเปิด
เป็นรถไฟฟ้าใต้ดินสายแรกของไทย
การเดินรถนะครับของสายสีน้ำเงินเป็นรถไฟฟ้าใต้ดินสายแรกของไทยนะครับ โดยพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานชื่อเส้นทางนี้ว่า เฉลิมรัชมงคลอันแปลความหมายว่างานเฉลิมความเป็นมงคลแห่งความเป็นพระราชานั่นเอง เดี๋ยวเราก็มาดูบอร์ดที่3กันต่อไปนะครับ อันนี้ก็จะแสดงเส้นทางส่วนต่อเชื่อม
เป็นเส้นทางของสายสีน้ำเงินนะครับที่เป็นส่วนต่อขยายแล้วก็
และต่อขยายต่างๆของสายสีน้ำเงินนะครับ
ที่วิ่งครบจำนวนของสถานีนะครับ ทั้งหมดก็ 38 สถานีกับระยะทางก็ 48 กิโลเมตรนะครับ นี่เป็นช่วงต่างๆครับเป็นช่วงต่อขยายส่วนต่อขยายนะครับอาจจะเป็นเตาปูนท่าพระ หัวลำโพงบางแค บางซื่อเตาปูนก็แล้วแต่ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับ
ส่วนบอร์ดต่อไปนี่ก็จะเป็นบอร์ดที่ 4นะครับ
การขุดเจาะของอุโมงค์นะครับ
จะแสดงถึงการ
ฟ้า
ขุดและก็ภาพจำลองภายในอุโมงค์การขุด
เจาะแล้วก็
และก็
ส่วนของการขุดสำรวจโบราณคดีซึ่ง
วัตถุโบราณบางส่วนที่ขุดค้นได้ขณะทำการขุดอุโมงค์นะครับลอดใต้แม่น้ำเจ้าพระยาที่สถานีสนามชัย
ในการขุด อุโมงค์นี้ก็พบวัตถุโบราณหลายรายการด้วยกันนะครับ
ซึ่งตอนนี้ก็ได้จัดแสดงอยู่ที่มิวเซียมใต้ดินนะครับ ของสถานีสนามไชยอยู่ชั้นเดียวกับชั้นจำหน่ายตั๋วนะครับ
ซึ่งสถานีสนามชัยแห่งนี้ก็จะมีมิวเซียมใต้ดินนะครับ
ก็สามารถเข้าชมได้เปิดให้เข้าชมแล้ว
ที่เปิดให้บริการแล้ว
เปิดฟรีนะครับบริการเข้าชมฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ
เกี่ยวกับการขุดค้นและพบวัตถุโบราณหลายรายการนะครับนั่นจัดแสดงให้ชมกัน ก็สามารถใช้ทางออกที่ 1 ไปยัง มิวเซียมใต้ดินนะครับ สามารถเข้าไปชมได้ ได้รับพระราชกรุณาธิคุณจากสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระมหาภูมิพลอดุลยเดช
ส่วนบอร์ดนี้ก็เป็นบอร์ดสุดท้ายนะครับ องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ใช้ชื่อเฉลิมรัชมงคลกับโครงการรถไฟฟ้ามหานครสายสีน้ำเงินนะครับ
ใช้ชื่อเฉลิมรัชมงคล ส่วนต่อขยายหัวลำโพงบางแคแล้วก็ช่วงบางซื่อท่าพระนะฮะ
ช่วงส่วนต่อขยายหัวลำโพงบางแคแล้วก็ช่วงบางซื่อท่าพระนั่นเอง นี่ก็จะเป็น บอร์ดนิทรรศการนะครับเกี่ยวกับรถไฟฟ้านะครับที่สถานีสนามไชยก็สามารถมาเดินชมกันได้ เดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปยังชั้นต่อไปนะครับ ชั้นนี้เป็นชั้นที่ 4 นะครับ เป็นชั้น เชื่อมทางออกนะครับ ประตูทางออก ของสายสีน้ำเงินนะครับ หรือสถานีสนามไชยนั่นเอง เราจะใช้ทางออกที่ 3 4 5 นะครับ ไปยัง สถานีตำรวจพระราชวัง ปากคลองตลาด และก็ท่าเรือ เดี๋ยวก็ผมก็จะพาเดินชมทั้ง 3 ช่องทางหรือประตูทางออกนะครับ ทั้ง 3 ประตูก็ตามกันมาได้เลย เริ่มต้นจากประตูที่ 3 อันนี้เป็นเส้นทางของสายสีน้ำเงินนะครับ ทั้งหมดก็ จำนวน 38 สถานีกับระยะทาง 48 กิโลเมตรนะครับ อันนี้เป็นอัตราค่าโดยสารของปี 63 นะครับ ซึ่ง ตอนนี้ก็ได้เปลี่ยนราคาขึ้นไปใหม่แล้วนะครับของปี 64 ก็ได้ทำคลิปลงไปให้ได้รับชมกันแล้ว อันนี้ก็เป็นทางออกที่3นะครับ สามารถขึ้นไปยัง ประตูทางออกที่3ข้าง โรงพักพระราชวังได้ ซึ่งทางนี้จะเป็นบันไดเลื่อนทั้งสองฝั่งนะครับ ทั้งทางขึ้นและทางลง ประตูต่อไปหรือช่องทางออกต่อไปก็คือช่องทางออกที่4นะครับ สามารถเชื่อมไปยังตลาดปากคลองตลาดได้บริเวณริมคลองหลอด เดี๋ยวเราก็เดินชมกันนะครับปากคลองตลาดทางออกที่4นะครับ ทางออกนี้จะเป็นกระไดเดินปกตินะครับ เราก็ออกมาแล้วนะครับ ซึ่งทางออกที่4นี้ก็อยู่ริมคลองหลอด แล้วก็ข้าง โรงเรียนวัดราชบพิธนะครับ ฝั่งตรงข้ามก็เป็นตลาดปากคลองตลาด แล้วก็ถนนอัษฎางค์ บริเวณโดยรอบนะครับ ทางออกที่4สะพานที่เห็นข้างหน้าก็คือสะพานเจริญรัชนะครับ 31 อันนี้ก็ลงกลับลงมาด้านล่างนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปยังทางออกที่5ต่อไป ท่าเรือราชินี ทางออกที่5นี้นะครับ ท่าเรือราชินี สามารถเชื่อมเข้ากับท่าเรือราชินีได้นะครับ ริมแม่น้ำเจ้าพระยาจะเป็นบันไดเลื่อนทางขึ้นทางเดียวนะครับ ส่วนข้างหน้าจะเป็นทางลงครับ เป็นบันไดเดินปกติ อันนี้ก็จะเป็นโรงเรียนราชินีครับ ถ้าเดินตรงไปข้างหน้าก็จะเป็นท่าเรือราชินีครับ อันนี้ก็บริเวณริมคลองหลอด และก็ประตูระบายน้ำปากคลองตลาด กับสะพานเจริญรัช 31 นะครับ สะพานเก่าแก่อีกสะพานหนึ่งย่านปากคลองตลาด อันนี้ก็มีการปรับปรุงบูรณะไป แล้วครั้งหนึ่งนะครับ ขยายให้ใหญ่ขึ้นแต่ทรง รูปร่างรูปทรงเดิมเอาไว้นะครับ ส่วนทางออกที่1ก็ หน้ามิวเซียมสยามครับ ส่วนทางออกที่2หน้าบริเวณโรงเรียนวัดราชบพิธซึ่งอยู่ข้างหน้าเรากับถนนสนามไชย ซึ่งตอนนี้ที่เห็นตึกก็คือตึกของสน.พระราชวังนะครับ เป็นพระราชวังเดิมในสมัยโบราณของเจ้านาย ชั้นผู้ใหญ่ พระองค์หนึ่งนะครับในสมัยโบราณ ที่เห็นก็คือประตูระบายน้ำนะครับ ที่เรายืนอยู่ตรงนี้ก็เป็นฝั่งริมแม่น้ำเจ้าพระยา กับการก่อสร้างนะครับของท่าเรือราชินีซึ่งกำลังก่อสร้างและปรับปรุงใหม่อยู่ ก็จะมาอัปเดตให้ทราบกันต่อไปครับ ถ้าชอบคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้กับผมนายแว่นด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ